มาตามคำสัญญาจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปคุบอึ่งกันจ้า
จ้าน้องดีใจจนนูนูบายบาย
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปไต่อึ่งจ้า เพิ่งสิมีเวลาอัพคลิปมื้อนี้จ้า เพิ่งสิมีเวลาตัดต่อเนาะจ้า ซ้ำสิไปรวบรวมคลิปมาละจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นอีย่าเป็นคนถ่ายให้เนาะจ้ะ จักโทรศัพท์เครื่องสาวปลาแน่จักเครื่องอีย่าแน่เนาะจ้ะ ก็เลยเพิ่งไปส่งเอาคลิปนำอีย่ามามื้อนี้ล่ะจ้า ก็เลยได้ลงคลิปช้าแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวปลาสิไปไต่อึ่งนำอีปู่รุ่นเด้อจ้ะ วันนี้ก็คือย่าย่ากับย่าที่กับเด็กๆเนาะจ้ะ ไปกันเต็มคันรถเลยจ้ะ สี่คนห้าคนจ้ะพี่น้องจ้า เฮาสิไปไต่ใกล้ๆบ้านกันนี่ล่ะจ้ะ <laughs> แต่ว่าบ่บอกว่าสิพาไปไต่ไสเนาะจ้ะ นี่มาฮอดอึ่งกะหมูบจูบคูบจีบคีบจ้ะ อีปู่รุ่นไต่ถ่าแล้วเด้อจ้ะ ปู่ก็คือไต่รอแล้ว เพราะว่าเราไต่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วเนาะจ้ะ ซ้ำสาวปลาสิพาอันพากันมากับนาทีเนาะจ้ะ ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้มาดอกจ้ะ สาวเป็นน้อยน้อยเป็นคือสินอนหลับนี่จ้ะ ก็อยากไปไต่อึ่งก็ไป อยากไป อยากไปย่านตั้งแต่อีย่าบ่พาไปจ้ะ ได้ยินแต่อีย่าโทรมา ลาสิไปไต่อึ่งนำแม่บ่ แล่นลงนั่นเฮียนเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้มลูกได้แล่นลงเฮียน อีหยังก็บ่ได้ไปพี่น้องจ้ะ เบิ่งแต่ใส่กางเกงก็ใส่ขาสั้นจ้ะ ย่านแต่บ่ได้ไปไต่อึ่ง <laughs> รองเท้าก็ได้รองเท้าอีแตไป ใส่เกิบขึ้นรถนะพี่น้องคิดว่าจังไดใส่เกิบปิดข้างขึ้นรถ <laughs> เป็นตาอยากหัวหาย เบิ่งย่าก็มีหน้าที่เอาหลานเด้อจ้ะ สาวปลาไต่อึ่งเนาะจ้ะ กับถ่ายคลิปให้ลูกนั่นล่ะจ้ะ <laughs> นี่พี่หนูดีก็จับอึ่งไปหนึ่งกลุ่มจ้า เบิ่งอีปูรุ่นเป็นคนนั้นถือหมอโคมหมอแวดได้อจ้ะ มีหมอแวดอันเดียวนะพี่น้อง เบิ่งที่ละผลงานวันนี้จ้า เกือบปูไต่ฐานนำมันละจ้ะ เพราะว่าช่วงหัวค่ำออกหลายเต้นขึ้นน้ำถนนพี่น้องปูว่าเต้นขึ้นน้ำข้างถนนนี่วุ้ยเก็บกับบ่ทันคนก็หลายเพราะคนอึ่งก็หลายหลายว่าสันว่าแต่ว่าหลายบ่สู่คนว่าสันว่าบ่ <laughs> นี่ละจ้ะสาวปลากระแบกกระสอบอึ่งขึ้นรถจ้ะแล้วก็ไปไต่อีก โอ้กลับมาทางนี้นะที่ว่าอึ่งออก <laughs> สอบว่าสันว่าแล่นว่าสันจ้ะพี่น้องมาเก็บอึ่งใส่กระสอบบ่แม่นหนีเบิดจนว่าเกือบสิเบิดละติจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งพุ่นอียาไล่อันตีนเคียเอากับปานนั่นจ้ะมันเต้นหนี เป็นตาหน่ายคือหยังโอ้ยใจบุญคักหลายจ้ะพี่น้องไต่อึ่งมาอันปล่อยถิ่มว่า <laughs> เบิ่งสาวปลาเสียออกมาโชว์นี่จ้าผลงานวันนี้ ขนาดคนบักหลายนึงเด้จ้าคนหลายบ่ปานกันกับอึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง ตาโคมไฟนี่ปุ้ยหลายบักคักจ้ะแต่ว่าวันนี้ก็คือฉ่ำไม่ไหวจ้าบ่แม่นสิได้เกือบสิบโลพุ่นติจ้ะพี่น้องเบิ่งโตบักใหญ่โอดโปดเอ็ดเป็ดอยู่อุ้ยอึ่งเผาแม่ไข่พี่น้องนี่ล่ะจ้ะเบิ่งติล่ะพี่น้อง เก็บเอานำข้างถนนจังสิล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งจ้ะบ่อึดบ่อยากปีนี้ล่ะสาวปาปื้อประทับใจแฮงหลายแล้วก็กินต้มอึ่งก็มีความสุขภูมิใจที่เจ้าของได้ไปไต่เองอะนะพี่น้องได้ไปไต่เองได้ไปหาเองมาต้มกินเองบ่ได้ซื้อจังซี่นะพี่น้อง <laughs> มันก็เลยภูมิใจมันมีความสุขได้ไปไต่เอาบรรยากาศนำน่ะนะจ้ะพี่น้องคือเห็นเจ้าของสมัยตั้งแต่น้อยๆไห้นำพ่อไปไต่อึ่งไปเด้อจ้ะพี่น้องน้อยๆสาวปาก็ไห้อ่องล่องอ่องล่องไปนำพ่อเดิกเดิกดื่นดื่นสาทุ่มเที่ยงคืนนี่ไปนำพ่อเซยจ้ะนี่พี่น้องเบิ่งติล่ะอีปู่บอกว่าบ่ต้องไปไกลไปไต่หกหกเบิ่งสาวปามาแป๊บเดียวเดี๋ยวจะสิแม่นจักสามสิบสี่สิบตัวละพี่น้องเพราะว่าถ้าลงน้ำหกหกนั่นมันบ่มีโคมไฟอะนะจ้ะพี่น้องมันมีโคมไฟอันเดียวปู่ก็เลยว่าหาไต่นำข้างถนนมันก็นอนจูบผูบจิบผีบอยู่หั่นหูคือหยังเฮ็ดตุมุติมิอยู่ปู่บอกว่าถ้าคนสิแจ้งจักหน่อยมันสิขึ้นมาโคมกันว่าซั่นว่าเทื่อละสองละสามพุ่นล่ะแต่ว่าตอนนี้มันลงน้ำแล้วว่าซั่นว่ามันลงไปคลองข้างๆล่ะจ้ะมันหกมันเอาบ่ได้ก็เลยหาไต่เอาแต่ซุ่มมันนั่นนอน <laughs> อยู่นำกลางถนน มันแบบว่าไปไสบ่ได้มันอ้วนหลายมันอ้วนมันพี่หลายนอนหมุบจุบคูบอยู่เบิ่งสาวปากกระไดเป็นเลขาปู่จ้า <laughs> เป็นลูกทีมจ้าย่างนำกลเอ้า <laughs> พี่น้องว่าสิบ่บอกว่ามาไต่ไส <laughs> อียาก็ถ่ายเอาป้ายมองไต่เสยนี่ล่ะจ้า <laughs> พี่น้องไต่นี่ล่ะจ้ามองป้ายเมื่อกี้ล่ะจ้า โอ้ยหนอว่าสิเก็บเป็นความลับอยู่ย่านปีหน้าคนมาไต่นำแต่ว่า <laughs> แต่เก็บเป็นความลับก็ยังอันคนเต็มอื้อคืออยู่จ้าเบิ่งติล่ะพี่น้องถ้าสะออนคือหยังย่างไปดีๆหานังเทียนหนูดีก็ย่างเตะเอาอึ่งซื่อๆพากันบ่พากันมีไฟอ่ะพี่น้องเอ้ยหนูดีก็เตะอึ่งว่าฮึอีหยังนี่พะนะวะ <laughs> ลุงเอาอันโคมไฟมาไต่เบิ่งว่าซั่นว่าเอาโคมไฟมาไต่เบิ่งแล้วแม่นอึ่งจ้ะพี่น้องใจว่าคักว่าแน่จนว่าย่างเตะถิ่มเบิ่งติล่ะอันนี้เบิ่งนอนอยู่เป็นแปนกันนอนจ้ะหาลางคนเพิ่นก็บ่ไต่นำจังซี่นะพี่น้องเพิ่นคิดว่ามันบ่มีบ่ได้ยินเสียงมันจังซี่นะแต่ว่าที่ไหนใดมันนอนอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องนอนอยู่นำข้างถนนเป็นแปนก็นอนฮกๆก็นอนอยู่ในน้ำก็บ่จักอึดห้องอยู่อุ้งอ่างอึ้งอ่างโอกอากงางงางอยู่ซั่น <laughs> จักว่ามันห้องจังใดล่ะสาวปาก็เลียนแบบบ่คือ คลิปนี้ต้องขอบพระคุณปู่รุ่นหลายๆจ้ะที่พาไปไต่อึ่งเนาะจ้ะนี่ปู่รุ่นแล้วก็ย่าทิแล้วก็ย่าย่าเนาะจ้ะแล้วก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมากก็คืออีญานี่แหละจ้ะอีญาเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้ง คนเอาหลานให้นะจ้ะ บางยาที่ก็อุ้มหลานบ่ได้ว่างจ้ะเพราะว่าหลานบ่ได้เกิบไปเนาะจ้ะสาวปาก็อุ้มได้ลูกก็แล่นลงเฮียนเลยจ้ะย่านแต่บ่ได้ไปหลายเอาไต่เบิดแถวแถวมันนั่นเป็นแปลนเนาะจ้ะปู่กับผ้าขึ้นซาเล้งไปไต่ไปเรื่อยๆจ้ะสบายขึ้นอย่างเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องขี่ซาเล้งไปก็เห็นอึ่งหมบจูบผูบอยู่ข้างถนนแล่นลงไปเอาว่าสันเบิ่งติละอีหยาก็ขี่รถใหญ่นำดากจ้ะเทิงถ่ายคลิปให้ลูกไผ <laughs> เทิงว่านำไปเอาหลาน <laughs> หลานกับยาขี่ตั้งแต่ซาเล้งนี่จ้ะอยู่ในน้ำนี่สิแม่นจักสิบกว่าโตพุ่นเด้พี่น้องเบิ่งติละนี่แต่ว่าบัดหายามเฮาเอาตองซ่อนลงไปอั่นส่วนเอานั่นนะพี่น้องเอาตองซ่อนว่าบ้านสาวปาก็เอิ้นตองซ่อนเนาะเอาตองซ่อนหรือเอาอันตาข่ายนี่ล่ะจ้ะลงไปส่วนเอามันผับมุดน้ำนี้เบิดจ้ะได้เทื่อละสองโตได้เทื่อละโตนี่จ้ะปูรุ่นอันส่วนเอาสาวปาก็บ่มีโคมไฟเนาะจ้ะเบิ่งย่างโง่กลับมารถ
อึ่งง่อยเจ้าขอจะแค่อยู่ดากรถนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยจักว่ามันมาแต่ไสจักว่าบัดสิเต้นขึ้นไปหาหมู่หรือว่ามันเต้นออกจากในกระสอบนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเบิ่งกลับมาถึงบ้านจ้าโชว์ผลงานแบบกรุบกรุบจ้า ป้าดพี่น้องสาวปาว่าสิพอเกือบพอสิบโลพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งอันนี้กะกะละมังน้อยนี่คืออึ่งไข่ล้วนเลยจ้ะไข่เน้นๆแม่ไข่เป่งๆเลยถ้ามันคือใช้คนกับแม่นสาวปานนะจ้ะทองบักเฮ็ดเอาเป่าเลยนั่นนะพี่น้อง <laughs> กะละมังใหญ่นี่สิเป็นอึ่งไข่ผสมจ้ะนี่สาวปาก็สิมาเลือกออกอยู่บ้านจักหน่อยนี่มาเลือกออกซุ่มเป็นไข่เนาะจ้ะอุ้ยสาวเป็นโนก็แฮปปี้ม่วนหลายม่วนเทิงแม่ม่วนเทิงย่าม่วนเทิงนาทีม่วนเทิงเอ๋ยหนูดีม่วนเทิงสาวเปียโนจ้ะ <laughs> ปูรุ่นถนัดไต่ว่าสันจ้ะนี่จ้ะสาวปามาเลือกออกตัวไข่นี่ถ้าไข่ไข่มันสีอันทองเป็นดำๆจังซี่เนาะจ้ะเฮาก็สิแยกออกจ้ะพี่น้องแยกออกไว้ต้มกินเองตัวใดไข่ไข่สาวปาก็เลือกไว้สิแม่นจักเกือบสองโลนี่ล่ะจ้ะเลือกไว้ต้มกินเนาะจ้ะที่เหลือก็ให้อีปูเราไปขายเนาะจ้ะเพราะ <laughs> มันหลายโพดหลายโพดอุ้ยปีนี้จะแม่นสาวปาม่วนคักม่วนอีหลีปีหน้าก็สิยามได้จ้ะอยากไปไต่อีกต้องขอบพระคุณอีปูรุ่นหลายๆเด้อจ้ะที่พาไปไต่มื้อนี้เนาะจ้ะโคมไฟก็บ่มีไปเป็นภาระปูคักปูแน่ <laughs> ปูก็ได้หาบได้ค้อนเทิงลูกเทิงหลานไปจ้ะ <laughs> ม่วนม่วนคักมีความสุขคักมีความสาวเปียโนติล่ะจ้ะมีความสุขบ่ล่ะเล่าจนว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วบ่ยอมนอนนะพี่น้องแล้วม่วนคักหลายเบิ่งซ้ำสิกลับมาฮอดก็สี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นได้จ้ะกลับมาฮอดเฮียนนี่จ้ะอุ้ยเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้น้องเปียโนหน่อยกับสาวปลาพากินนะเด้อจ้า